สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการ Game News Info นะครับผม Game News Info ในคลิปนี้ผมมีข่าวมานำเสนอคุณผู้ชม 2 ข่าวนะครับ มาฟังกันว่าผมจะมานำเสนอข่าวอะไรกันบ้างนะครับ ข่าวแรกนะครับ เราจะมาพูดถึงข่าว tgs 2022 ก่อนนะครับผม tgs 2022 นะที่นี้ผมหมายถึง Tokyo Game Show 2022 นะครับ ล่าสุดนี้เองทางผู้จัดงานได้ประกาศแล้วว่า Tokyo Game Show 2022 จัดวันที่ 15 ถึง 18 กันยายนนี้ที่มาคุฮาริเมสเซจังหวัดชิบะประเทศญี่ปุ่นนะครับผม แต่ว่าครั้งนี้ต้องพูดตรงๆเลยว่า ครั้งนี้ให้คนทั่วไปสามารถเข้ามาดูงานได้จริงๆเลยครับผมนี่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าในรอบ 2 ปีมาเนี้ยเขาจัดรูปแบบออนไลน์มาโดยตลอดเพราะว่าสถานการณ์โควิดนี่แหละครับผมเสร็จแล้วทีนี้ก็อย่างที่ผมได้บอกคุณผู้ชมไปนี่แหละครับว่า Tokyo Game Show ปีนี้สามารถให้คนเข้าไปดูภายในงานได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ ซึ่งทีมของ Tokyo Game Show ปี 2022 นี้มีสโลแกนว่า Nothing stops gaming หรือไม่มีอะไรมาหยุดการเล่นเกมได้ โดยผู้จัดงานเองได้กล่าวว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี่เอง ความสนุกจากงานอีเวนต์ต่างๆ ได้หายไปจากชีวิตประจำวันของผู้คน แต่ทว่าวงการเกมนั้นยังคงมีความเคลื่อนไหวอยู่เสมอ แต่จะยังคงจรัสแสงสู่เหล่าเกมเมอร์ต่อไป นี่คือทีมที่แสดงถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าในปีนี้ครับผม เนี่ยฮะสรุปง่ายๆก็คืองาน Tokyo Game Show ปี 2022 เนี่ยกลับมาจัด ในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันดี โดยที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปในงานแล้วก็ไปเดินนู่นนั่นนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมเอาประมาณนี้ละกันนะครับ นี่ก็คือข่าวแรก สำหรับ Tokyo Game Show 2022 ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ มาถึงข่าวที่ 2 กันบ้างนะครับ กับเกม The House of the Dead หรือ <laughs> The House of the Dead นะครับผม คุณผู้ชมคงทราบข่าวแล้วนะครับว่า The House of the Dead เนี่ยเตรียมรีเมคแล้วนะครับ ลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch เท่านั้น ซึ่งสตูดิโอที่รีเมคเกมนี้ก็คือสตูดิโอที่ชื่อ Megapixel นั่นเองนะครับ แต่ทีนี้มันมีข้อมูลล่าสุดมาครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดูภาพดังต่อไปนี้ครับ นี่ฮะ นี่คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ESRB ล่าสุดนี่เองเนี่ยในเว็บไซต์ ESRB เนี่ยมีปล่อยข้อมูลแบบนี้ว่า The House of the Dead Remake เนี่ยลงให้กับเครื่อง Google Stadia ครับผมเนี่ยฮะ ซึ่งยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาเลย ทีเนี้ยแฟนเกมก็เลยรู้สึกอีหยังว่า เอ๊ะไม่แน่นะว่า The House of the Dead เนี่ยน่าจะไม่ได้ลงแค่ Nintendo Switch อย่างเดียว คงจะไปลงเครื่องอื่นด้วย อันนี้ก็ต้องติดตามตอนต่อไปว่าจะไปลงเครื่องอื่นหรือไม่ ซึ่งตรงนี้คงต้องรอทาง Megapixel เนี่ยออกมาแถลงข่าวอีกทีว่าตกลงว่าเอ๊ะจะ Exclusive เฉพาะ Nintendo Switch จริงหรือเปล่าหรือว่าไปลงเครื่องอื่นด้วย อันนี้ก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของเกม News Info ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ ผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเกม News Info นะครับ สวัสดีครับ